สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าเว็บของออมสินนะครับ โดยเป็นข่าวของการกู้เงินออมสินนะครับ โดยออมสินเปิดแล้วให้กู้ฉุกเฉินรายละ ห้าหมื่น บาทนะครับ รอบสอง ซึ่งเคยเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า สามารถยื่นผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสินเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ มาดูเนื้อหาข่าวกันนะครับ ธนาคารออมสินเปิดให้กู้รอบสอง สินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำ ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระ สาม ปี คลายเงื่อนไขใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลังเดือนเดียวเท่านั้น และสเตทเมนต์แค่ สาม เดือน พร้อมแบ่งเบาความเดือดร้อนให้ผู้ได้รับผลกระทบอีกเป็นจำนวนมาก เริ่มเปิดยื่นกู้ สี่ สิงหานี้เป็นต้นไปที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน เจ เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ โดยนายวิทัย รัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลให้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งธนาคารออมสินได้ดำเนินการเร่งให้ความช่วยเหลือหลายมาตรการ รวมถึงมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผ่านการให้สินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อบรรเทาผลกระทบด้วยโครงการสินเชื่อพิเศษนะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อเสริมสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ธนาคารออมสินสนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม ยี่สิบ ล้านบาท ด้วยสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ประจำ ปรากฏว่ามีผู้สนใจยื่นกู้จำนวนมากจนเต็มวงเงินในเวลาอันรวดเร็ว แต่ทั้งนี้เมื่อธนาคารได้รับเรื่องกู้และพิจารณาตามกระบวนการสินเชื่อแล้ว ปรากฏว่ามีผู้ยื่นกู้ไม่ผ่านเกณฑ์ หรือคุณสมบัติไม่ตรงและไม่มาติดต่อธนาคารตามที่ได้แจ้งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส จึงทำให้ยังมีวงเงินอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ขณะเดียวกันยังมีผู้ได้รับผลกระทบที่สนใจยื่นกู้อีกเป็นจำนวนมาก ธนาคารออมสินจึงเปิดให้บริการสินเชื่อนี้อีกครั้ง พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกด้วยการเปิดให้ยื่นเรื่องผ่านทางเว็บไซต์ธนาคารออมสิน โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นไปสำหรับการปล่อยกู้ในครั้งนี้ ธนาคารออมสินยังคงให้วงเงินกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาท และอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน และให้ผ่อนชำระไม่เกิน สาม ปี โดยคุณสมบัติผู้กู้ต้องมีรายได้ประจำนะครับ เช่น พนักงานบริษัทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบ เช่น ตกงาน ถูกลดเงินเดือน ขาดรายได้เป็นต้น โดยสามารถใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันได้เพียงมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สัญชาติไทย และมีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ มีเอกสารทางการเงินเป็นรายการจ่ายเงินเดือน หรือว่าสลิปเงินเดือนนะครับ หนึ่งเดือนล่าสุด ทางผู้กู้และผู้ค้ำประกัน แสดงว่าต้องมีผู้ค้ำประกันด้วยนะครับ และใช้เอกสารแสดงการเดินบัญชีหรือว่า statement ย้อนหลัง สาม เดือนล่าสุด โดยจะเปิดให้บริการไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เท่านั้นนะครับ ในส่วนขั้นตอนการขอกู้นะครับ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้น เลือกเมนูลงทะเบียนผู้มีรายได้ประจำนะครับ กรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนด โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ สี่ สิงหาเป็นต้นไป เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็รอนัดหมายจากธนาคารนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส โดยต้องเตรียมเอกสารประกอบคำขอกู้ดังนี้ ก็คือมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ของผู้กู้และผู้ค้ำประกัน ใบเปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้ามีใบสำคัญการสมรสถ้ามี สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของธนาคารออมสินนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปเปิดเพิ่มภายหลังได้นะครับ เพราะว่าทางธนาคารจะตัดเงินผ่านบัญชีธนาคารออมสินเท่านั้นนะครับ เอกสารทางการเงินที่ใช้ประกอบนะครับ ก็จะมีสลิปเงินเดือน ล่าสุดนะครับของผู้กู้และผู้ค้ำประกัน กรณีผู้ค้ำประกันไม่ใช่ผู้มีรายได้ประจำนะครับ ก็คือประกอบอาชีพอิสระนั่นเอง สามารถใช้บัญชีรับจ่ายย้อนหลัง สาม เดือนได้นะครับ เอกสารแสดงการเดินบัญชี statement นะครับ ย้อนหลัง สาม เดือนล่าสุดของผู้กู้และผู้ค้ำประกัน สี่ เอกสารแสดงการชำระหนี้เป็นปกตินะครับ กรณีมีหนี้ค้างชำระ กรณีใช้อสังหาริมทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ก็จะต้องเป็นสำเนาหลักประกันเช่นโฉนดที่ดินนะครับ โดยต้องมาติดต่อธนาคารตามวันเวลาที่กำหนดนะครับ ที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง แล้วก็รอผลการพิจารณากรณีอนุมัติก็จะได้รับแจ้งนัดจัดทำนิติกรรมสัญญาต่อไปนะครับ แล้วก็ไปติดต่อธนาคารเพื่อจัดทำนิติกรรมสัญญาและรับเงินกู้เข้าบัญชีเงินฝาก สนใจลงทะเบียนก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ เป็นสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายก็จะแบ่งเป็นผู้มีอาชีพอิสระและผู้มีรายได้ประจำนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ผู้มีรายได้ประจำก็คลิกด้านนี้นะครับ ด้านขวามือ ก็จะเข้ามาหน้านี้มีข้อความตกลงยินยอม ก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วติ๊กคำว่าข้าพเจ้าได้อ่านรับทราบ แล้วก็คลิกลงทะเบียน เสร็จแล้วก็ให้กรอกเลขที่บัตรประชาชนนะครับ คำนำหน้าชื่อ แล้วก็ชื่อตัวเองนะครับ นามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็ที่อยู่นะครับ ที่ติดต่อได้ เบอร์มือถือนะครับ กรุณาบันทึกโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง ธนาคารจะติดต่อกลับทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ต้องเป็นเบอร์ที่ยังใช้อยู่นะครับ โปรดระบุที่อยู่ที่ทำงาน เลือกสาขาที่ใกล้สถานที่ประกอบอาชีพหรือใกล้ที่อยู่ปัจจุบัน อันนี้เป็นเลือกสาขาธนาคารนะครับ สมมุติว่ากรุงเทพ แล้วก็เลือกสาขานะครับ สาขาจตุจักร เพราะว่าเราต้องไปยื่นเอกสารที่นี่นะครับ ที่สาขาที่เราเลือก เสร็จแล้วก็ให้คลิกปุ่มลงทะเบียนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็รอธนาคารส่ง เอส เอ็ม เอส มายืนยัน แล้วก็นัดหมายไปยื่นเอกสารได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับผู้มีรายได้ประจำออมสินรอบสองนะครับ วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ออมสินกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ taokaeYAI ลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ